สำหรับในปีนี้นะครับเป็นปีที่ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างต่ำมากเนาะหลายๆสินค้าไม่ว่าจะเป็นเหล็กกระดาษพลาสติกนะครับผมหรือเพชรใสนะครับช่วงนี้นะ down ลงหมดเลยขวดแก้วก็เริ่ม down เนาะผมก็เลยมีคำถามเข้ามานะครับว่าปีนี้นะครับอาชีพนี้ยังเหมาะจะทำเป็นอาชีพหลัก หรือทำเป็นอาชีพเสริมอยู่หรือไม่นะครับต้องเรียนตามตัวอย่างนี้นะว่าถ้ามองในมุมของผมคนเดียวนะประเทศไทยเนี่ยมีการส่งเสริมแนวคิดในเรื่องของ BCG เนี่ยค่อนข้างแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์เกี่ยวกับในเรื่องของการคัดแยกขยะหรือเทรนด์ของเรื่องของพวก green หรือพวก eco ต่างๆเนี่ยยังเป็นที่นิยมอยู่ต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นโอกาสนะครับอย่างมากเนาะสำหรับในกลุ่มของธุรกิจนี้นะครับเพียงแต่แน่นอนว่าในช่วงราคาสินค้าที่มันลงเนี่ยมูลค่าค่าเงินของธุรกิจมันก็ลงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผนเรื่องของ cash flow เรื่องของการเงินก็ค่อนข้างสำคัญมากนะครับยิ่งในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เองนะผมจะบอกว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับนั่นก็คือการรับซื้อของโจรนะครับเพราะในปัจจุบันนะผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าพอเศรษฐกิจมันแย่ลงเนาะมันก็จะเริ่มเกิดนะครับผมสถานการณ์ขึ้นมาก็อย่างเช่นการไปลักทรัพย์ของคนอื่นเอามาขายแล้วของเก่าอย่างเงี้ยอันนี้ต้องพยายามสกรีนแล้วก็ระวังให้ดีๆนะครับผมเพราะช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เราได้รับข่าวสารแจ้งเตือนจากทางสภ.มาเยอะมากๆนะครับผมในเรื่องของการลักทรัพย์ต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเวลาจะประกอบการธุรกิจรีไซเคิลนะผมจะบอกงี้ว่าไปจัดการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกใบอนุญาตต่างๆนะไปจัดการให้เรียบร้อยเนาะวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเวลาซื้อขายก็คอยดูแลระวังหน่อยนะครับอย่าพลาดนะเพราะต้องบอกก่อนนะการรับซื้อของโจรนี่ค่อนข้างอันตรายมากเนาะและอีกเรื่องนึงนะครับช่วงนี้ไม่เหมาะกับการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นพยายามซื้อมาขายไปปลอดภัยที่สุดครับ